สาวเกาหลีคนนี้เธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะว่าเธออยากที่จะมาสัมผัสกับวัฒนธรรม และสังคมของผู้คนในประเทศไทยที่แตกต่างจากเกาหลี โดยในคลิปวิดีโอนี้ตัวของเธอจะพูดถึงประเทศไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดูเพลินกันด้วยนะคะ และขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ โดยที่เปิดคลิปมานะคะ สาวเกาหลีคนนี้ เธอก็ได้อยู่ที่ประเทศของเธอ และตอนนี้เธอก็อยู่ที่สนามบิน เธอกำลังจะเดินทางมาที่ประเทศไทย เมื่อเดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว เธอก็ได้เดินทางไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพที่เธอได้จองห้องพักเอาไว้ เมื่อเธอเข้ามาในห้องพักของเธอ เธอก็ได้เห็นกับอาหารว่างสำหรับต้อนรับแขกที่ทางโรงแรมได้เตรียมเอาไว้ให้ เธอบอกว่านึกว่าที่โรงแรมแห่งนี้จะทำอาหารที่ธรรมดา แต่พอฉันได้ลองกินแล้ว ฉันก็แปลกใจมากที่มันอร่อยขนาดนี้ มันทำให้ฉันสงสัยแล้วว่าอาหารที่ประเทศไทยมันจะอร่อยไปขนาดไหนกันนะ ต่อมาเธอก็ได้เดินทางไปที่ตลาดกลางคืน และได้เข้าไปซื้ออาหาร โดยสิ่งแรกที่เธอได้เลือกซื้อมานั่นก็คือมาม่าต้มยำกุ้งแบบไม่ใส่ผักชี เพราะว่าตัวของเธอเป็นคนที่ไม่ชอบกินผักชี เมื่อเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมาก เมื่อเธอกินอาหารเสร็จแล้ว เธอก็ได้ไปที่ร้านน้ำปั่น เพื่อไปซื้อน้ำแตงโมปั่น จากนั้นเธอจึงได้ไปซื้อปลาหมึกย่างมากิน และก็ได้เดินทางกลับไปที่ห้องพัก ในเช้าวันต่อมา เธอก็ได้ออกมาจากห้องพัก และได้ลงมากินอาหารเช้าที่ทางโรงแรมได้เตรียมเอาไว้ให้ เมื่อทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว ตัวของเธอก็ได้ไปแช่เท้าที่อ่างอาบน้ำภายในห้องของเธอ หลังจากนั้นเธอจึงเดินทางไปที่วัดอรุณ เพื่อไปชมความสวยงามของวัดแห่งนี้ เธอน่ะบอกว่าที่วัดอรุณแห่งนี้มีการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ และมันก็สวยมากๆ ในเวลาต่อมาเธอก็ได้มาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เธอบอกว่าอากาศข้างนอกค่อนข้างร้อน ฉันก็เลยเข้ามาที่นี่ แล้วตอนนี้ฉันก็ได้สั่งน้ำชาเขียวมากิน เพื่อคลายร้อน ต่อมาหลังจากที่เธอออกมาจากห้างแล้ว เธอก็ได้บอกว่าตอนนี้ฉันกำลังรอให้รถทางโรงแรมมารับอยู่ แต่ว่านี่ก็นานมากแล้ว รถก็ยังไม่มาสักที ในเวลาต่อมารถของโรงแรมก็ได้มาถึง เธอจึงได้ขึ้นรถไป และได้เดินทางกลับมาที่โรงแรม พอเธอเข้ามาในห้องพักของเธอแล้ว เธอก็ได้มาบอกว่า ทีแรกฉันตั้งใจว่าจะไปช้อปปิ้ง แต่ฉันเหนื่อยเกินไป จนตอนนี้ฉันไม่มีกระจิตกระใจจะไปไหนเลย ฉันเลยคิดว่าฉันจะไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำและออกกำลังกายที่โรงแรมดีกว่า โดยก่อนที่เธอจะไปว่ายน้ำและออกกำลังกาย เธอก็ได้ไปแช่เท้าที่อ่างอาบน้ำในห้อง จากนั้นเธอจึงได้มานั่งกินกาแฟ เมื่อเธอทำธุระเสร็จแล้ว เธอก็ได้ไปเปลี่ยนชุด และก็ได้ลงมาที่สระว่ายน้ำของโรงแรม และเธอก็ได้ไปเล่นน้ำในสระอย่างสนุกสนาน ต่อมาหลังจากที่เธอว่ายน้ำเสร็จแล้ว เธอก็ได้กลับมาที่ห้องพัก และได้มาแกะกล่องสุ่ม หลังจากนั้นเธอจึงได้เดินทางไปที่ไชน่าทาวน์ เมื่อเธอมาถึง เธอก็ได้แวะเข้าไปที่ร้านขายเกี๊ยวกุ้งกับติ่มซำ แล้วเธอก็ได้ซื้ออาหารของร้านนี้มา พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ารสชาติใช้ได้เลย มันอร่อยมากๆ จากนั้นเธอก็ได้ไปต่อที่ร้านขายปลาหมึกย่าง เมื่อเธอได้เห็นกับปลาหมึกที่มีมากมายวางกองเป็นภูเขา เธอก็ได้เลือกซื้อมาตัวหนึ่ง เมื่อเธอได้กินแล้ว เธอก็ดูจะชอบมันมากๆ นี่ก็เป็นเรื่องราวของเธอในวันนี้นะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Dopern กันด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ